สวัสดีค่ะ ข้าวสวยนะคะ วันนี้ข้าวสวยมาร่วมโครงการทำดีกับผงพิเศษตราร่มชูชีพค่ะ และตอนนี้ข้าวสวยอยู่ที่โรงเรียนประชาบำรุง ซึ่งในวันนี้จะมีพิธีมอบทุนการศึกษา กองทุนนายคำ นางอุ่น หุ่นสวัสดิ์ ประจำปี 2567 ที่โรงเรียนประชาบำรุงค่ะ สำหรับโรงเรียนประชาบำรุงนี้นะคะ ตั้งอยู่เลขที่ 189 ถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือ แขวงหนองแขม เขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร 10160 ค่ะ เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2481 เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบันก็คือ ท่านผู้อำนวยการนงนภัส อยู่เลิศค่ะ
โรงเรียนของเราเนี่ยจุดเด่นก็คือหนึ่งในเรื่องของกีฬาเป็นพวกวอลเลย์บอลฟุตซอลนะคะกีฬาสนับสนุนกีฬาจากทุกประเภทแล้วก็ในด้านของการเกษตรเพราะเรามีแปลงเกษตรผักปลอดสารพิษนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของครูก็คือเรื่องการผลิตสื่อเราก็ได้รับรางวัลหลากหลายนะคะ โรงเรียนของเราเนี่ยร่มรื่นนะคะอยู่ริมคลอง ภาษีเจริญเลียบฝั่งเหนือ บรรยากาศน่าอยู่ก็ยังไงแล้วฝากท่านผู้ปกครองนะคะเชิญฝากลูกหลานเข้าเรียนที่นี่ได้เลยนะคะครูเรามีความรู้ความสามารถมากอบรมอยู่บ่อยๆครูเราส่วนใหญ่ก็จบปริญญาตรีขึ้นปริญญาโทก็มีเยอะนะคะ หลากหลายความสามารถสอนบุตรหลานของท่านเนี่ยได้อย่างดีในเรื่องของมารยาทในเรื่องของความรู้ต่างๆนะคะยังไงก็ฝากโรงเรียนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยผู้ที่มีอุปการะคุณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโรงเรียนท่านเป็นศิษย์เก่าของที่นี่ด้วยคือท่านพลตำรวจเอกบุญศรีบุญสวัสดิ์นะคะปีนี้นะคะปี 2567 ท่านมามอบทุนให้แก่นักเรียนเนี่ยนะคะ 734,000 บาทซึ่งไม่ได้ให้ปีนี้ปีเดียวนะคะท่านให้ต่อเนื่องมาทุกปีแล้วแต่ละปีก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นด้วยความอานิสงส์ของท่านและความใจดีของท่านที่ได้ช่วยเหลือเด็กๆที่ยากจนมารยาทดีแล้วก็เรียนเก่งให้ได้มีโอกาสสืบทอดการศึกษาต่อไปแล้วก็ให้เด็กเนี่ยรู้จักกตัญญูรู้บุญคุณคนด้วยอย่างนี้นะคะก็อยากจะกราบขอบพระคุณท่านไว้ณที่นี้เลยค่ะ
ความเป็นมาของกองทุนนายคำ นางอุ่น หุ่นสวัสดิ์นี้นะคะ ก็คือพลตำรวจเอกบุญศรี หุ่นสวัสดิ์ กรรมการผู้จัดการและผู้บริหารบริษัทสมจิตโอสถจำกัด ท่านเป็นคนหนองแขม และสมัยเด็กท่านเคยเรียนที่โรงเรียนประชาบำรุงค่ะ ท่านจึงมีความคิดที่จะช่วยเหลือและสนับสนุนโรงเรียนเก่าของท่าน เท่าที่จะทำได้ และเมื่อมารดาของท่านคือนางอุ่น หุ่นสวัสดิ์ถึงแก่กรรม เมื่อปีพุทธศักราช 2538 ท่านจึงรวบรวมเงินที่พี่น้องอีกทั้งญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ที่ร่วมช่วยกันทำบุญในงานคุณแม่ของท่าน ตั้งเป็นกองทุนนายคำ นางอุ่น หุ่นสวัสดิ์ ซึ่งเป็นชื่อบิดาและมารดาของท่าน แล้วนำดอกผลจากกองทุนมาบริจาคเป็นทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนของโรงเรียนประชาบำรุงนี้ค่ะ โดยกองทุนนายคำ นางอุ่น หุ่นสวัสดิ์ ได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดี มีความประพฤติดี ของโรงเรียนประชาบำรุงนี้ ตั้งแต่ปี 2538 จนถึงปัจจุบันในปี 2567 ก็เป็นปีที่ 29 แล้วนะคะ และในวันนี้วันที่ 13 มิถุนายน 2567 พลตำรวจเอกบุญศรี หุ่นสวัสดิ์ กรรมการผู้จัดการและผู้บริหารบริษัท สมจิตโอสถจำกัด ก็ได้มามอบทุนการศึกษากองทุนนายคำ นางอุ่น หุ่นสวัสดิ์ ประจำปี 2567 ค่ะ
คณะครูและนักเรียน ที่รัก ผมยินดีอย่างยิ่งที่จะมา มอบทุนการศึกษาของเราในวันนี้ ที่มามอบเนี่ยในนามคุณพ่อคุณแม่ผม ซึ่งทำอะไรดี ผมยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาส ให้มามอบทุน ก็ต้องขอขอบคุณผอ.นงนภัสและคณะครู ที่กรุณา จัด ให้นักเรียนมารับทุน และได้จัดความเป็นระเบียบเรียบร้อยในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
หนูรู้สึกซาบซึ้งในกรุณาของท่าน และเป็นบุญกุศลอันดียิ่ง ที่ได้รับการสนับสนุนการศึกษานี้ พวกหนูขอสัญญาว่าจะตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เพื่ออนาคตที่ดี เป็นเด็กดีของพ่อแม่และครูบาอาจารย์
ตอนนี้ข้าวสวยก็อยู่กับนักเรียนทุนกองทุนนายคำ นางอุ่น หุ่นสวัสดิ์นะคะ สวัสดีค่ะ น้องแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงเบญญาภาหอมนาม อยู่ชั้นม.2 ค่ะ อยากจะเป็นครูหรือไม่ก็ศิลปินค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบด้านการเต้นค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอิสริสาวงศ์ปทุมค่ะ มาจากชั้นม.3 ค่ะ ก็ค่ะรู้สึกขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยค่ะ ที่นำทุนมาให้หนูในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็หนูก็จะนำทุนนี้นะคะ ไปต่อยอดในการเรียนต่อค่ะ มีความฝันที่อยากเป็นนักแสดง เพราะว่าหนูชอบการแสดงมากๆเลยค่ะ แล้วก็ อยากจะฝากค่ะว่าถ้าหนูต่อไปก็อาจจะเป็นนักแสดงหรือว่า คนที่แบบรู้จักมากขึ้นค่ะ ก็ขอฝากด้วยค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีและขอให้น้องสมหวังตามที่ได้ตั้งใจไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ข้าวสวยได้ร่วมโครงการทำดีกับผงพิเศษตราร่มชูชีพ พิธีมอบทุนการศึกษา กองทุนนายคำ นางอุ่น หุ่นสวัสดิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ทำดี ได้บุญมาเยอะเลยล่ะค่ะ เป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งนะคะ ที่ช่วยให้นักเรียนที่เรียนเก่ง มีความประพฤติดี แต่ขาดแคลนทุนเล่าเรียนของโรงเรียนประชาบำรุง ได้มีโอกาสเล่าเรียน และศึกษาในระดับที่สูงขึ้นไปค่ะ ครั้งหน้าจะมีกิจกรรมอะไรดีๆ จากผงพิเศษตราร่มชูชีพอีก ต้องคอยติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย